สวัสดีครับ เดี๋ยวไปต่อกันที่สูตรล่างครับว่าจะได้เด่นอยู่ที่ตำแหน่งไหน เด่นอะไรนะครับ อันนี้ทำตั้งแต่งวดที่มันจะเริ่มเดินนะครับเนี่ยครับ นี่นะครับ703นี่ครับ703ข้างล่าง75นะครับ เอา3ตัวบนเนี่ยนะครับมาคิด ใช้ หลักร้อยนะครับ บวกกัน2ครั้ง แล้วก็บวกหลัก10ล่างนะครับ บวกกันแล้วได้เท่าไหร่เข้าไปบวก4นะครับ อีกสูตรหนึ่งก็ หลักหน่วยล่างนะครับเลข5นี้ก็ไปบวก5คงที่นะครับ เริ่มเลยนะครับ7บวก7เท่ากับ4 4บวก7เท่ากับ1 1บวก4เท่ากับ5เราก็มาลงไว้นะครับ5 5บวก5เท่ากับ0นะครับ ต่อไป ต่อจาก70375นะครับเป็นอะไร70375ก็คือ66950 6 6 9 5 0แล้วก็ ทำเหมือนเดิมนะครับ100บวก100หลักร้อยนะครับหลักร้อยบวกหลักร้อย บวก10ล่างนะครับ อันนี้ก็บวก5หน่วยล่างบวก5คงที่นะครับ 6บวก6เท่ากับ2 2บวก7เท่ากับ9นะครับ เอาใหม่ผมคิดผิด6บวก6เท่ากับ2 2บวก5เท่ากับ7 2บวก5เท่ากับ7นะครับ7บวก4เท่ากับ1เราก็ได้1เราก็ไปลงไว้นะครับ ต่อไปนะครับหลักหน่วยล่างคือ0 0เราไปบวก5ก็ได้เท่ากับ5ก็ลงไว้นะครับ ต่อไปนะครับ เลขที่ต่อจาก66950นะครับ ก็เป็น10615นี่นะครับ10615 10615แล้วก็โยงเหมือนเดิมนะครับ1บวก1เท่ากับ2 2บวก1เท่ากับ3 3บวก4เท่ากับ7หลักหน่วยล่าง5นะครับ5บวก5เท่ากับ0นะครับ ต่อไปนะครับต่อจาก10615มันก็จะเป็น นี่นะครับ10670แล้วก็มาลงไว้10670นี่นะครับ แล้วก็ทำตามเหมือนเดิมนะครับ นี่ก็บวก5คงที่ 1บวก1เท่ากับ2 2บวก7เท่ากับ9 9บวก4เท่ากับ3นะครับ แล้วก็ลงไว้นะครับ3ต่อไปนะครับหลักหน่วยล่าง0ไปบวก5คงที่0บวก5ก็ได้เท่ากับ5ก็ไปลงไว้นะครับ เริ่มจะมองเห็นหรือยังครับ ว่ามันเด่นอะไร เราจะหางวดวันที่16พฤศจิกาเราก็เอางวดล่าสุดนะครับที่เลขออก10670นะครับมันก็จะได้เด่น35แล้วไปดูนะครับว่า นี่นะครับ เราคิดตั้งแต่งวด นี่นะครับ703 703 75เรางวดนี้นะครับมันก็จะได้ออก50นะครับตรงๆเนี่ยครับ50ตรงๆนะครับเนี่ยนี่ ทีนี้ งวด669มันก็จะมาหา15นะครับนี่ครับ669มันจะมาหางวดนี้นะครับเนี่ยตรงๆแล้วก็106มันก็จะมาหางวด70นะครับที่งวดที่แล้วนะครับ ทำเป็นสถิติย้อนไปก็คือ เพื่อให้รู้ว่าเลขมันกำลังเดินกำลังเข้าตรงๆนะครับ2 สูตรนี้นะครับเป็นสูตร วิ่งล่างตรงๆนะครับ อันนี้คือ สูตรข้างบนเนี่ย100บวก100บวก4บวก10 10ล่างนี้ก็คือสูตรหลัก10วิ่ง10ล่างนะครับ ส่วน หลักหน่วยบวก5คงที่นี่ก็คือสูตรวิ่งหลักหน่วยล่างนะครับมันก็คือตัวนี้เป็น สูตรตรงๆนะครับ นี่ครับ10ล่างบวกหน่วยล่างนะครับ มันก็จะได้วันที่16พฤศจิกายน2565นะครับถ้าใครชอบชุด เน้นๆเลยนะครับก็คือจะเป็น35นะครับ35ชุดเดียวนะครับไม่ต้องกลับตรงๆนะครับ อันนี้มันสูตรมัน เข้ามาแล้วนะครับ3งวด แต่งวด ต่อไปนี้ไม่รู้มันจะเข้าอีกหรือเปล่าก็ว่ากันไปตามสูตรนะครับ ส่วนสูตรวิ่ง ที่ว่าผมจะไม่รอให้สูตรเดินนะครับไปดูกันว่ามันจะได้อะไรบ้าง อันนี้มันเดินที่3งวดครับ1 2 3อันนี้จะเป็นงวดที่4มันจะเข้าหรือเปล่าก็ ว่ากันไปนะครับเดี๋ยวไปดู งวดที่ผมรวมมานะครับ รวมระหว่าง3งวดกับ2งวดนะครับ นี่ครับงวดที่แล้วล่างมันออก70นะครับ งวดนี้ก็ออก15นะครับ อันนี้นะครับ สูตรวิ่งเมื่อกี้ที่ผมลงนะตัวตรงก็จะมี3มี5นะครับ แต่ว่าสูตรที่เกิดใหม่2งวดนะครับเนี่ย1 2เพิ่งเกิด2งวดเนี่ย มันก็จะมีเลข3มี7มี8มี9มี3มี0มี0แต่ว่าเลขเด่นที่สุดนะมันก็ยังไม่พ้น35อยู่ดีนะครับเห็นไหมครับ เนี่ย1 3มีชน3สูตรนะครับ3 1 3 2 3 3 5มี2สูตร0ก็ยังเด่นนะครับ ถ้าจะ จับจริงๆอ่ะ คือวัดดวงจริงเราไม่ต้องเอาเยอะครับหลัก10ล่างไม่ต้องเอา7 8 9ก็ได้ครับเอาแบบเน้นๆเลยถูกก็ถูกไม่ถูกก็ไม่ถูกนะครับ หรือว่าท่านใดอยากจะจับ มีทุนก็เอา70 75อย่างนี้ก็ได้ครับ80 8 85 90 95ครับตรงๆไม่ต้องกลับนะครับ แต่ว่าตัวหลักเลยก็คือ35นะครับ35แล้วก็30เน้นๆเลย เน้นๆ35ลอง30เนี่ยครับ ล่างเน้นๆ16พย2565นี่นะครับ เน้นๆ35ลอง30นะครับ แล้วถ้าไม่ชอบ เยอะ ก็ชุดเดียวนี่นะครับเน้นๆ35นะครับ โอเคครับ ถ้าชอบวิธีการคิดสูตรก็ ช่วยผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามข้อมูลผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการคิดค้นหาสูตรต่อไปนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สูตรเลขมีเข้ามีหลุดนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ